ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่าเขาไปดูในนั้น
ให้ติดต่อให้เปิดไฟส่อง ลูก เหมือนรวย ลาซาถึงเลย อืม เข้าช่องไหนไม่รู้ที่เขาว่าเข้าไปแล้ว เข้าไปเป็นกิโลเลยอะแล้วจะมีเจดีย์เจดีย์นี้เจดีย์เป็นดินเลยนะนิ่งอยู่ตรงกลางเลย เออมันเป็นเจดีย์นิ่ง
นี่มันมืดไม่เข้าไปแล้วมั้งป้า จะหลงไหม
เนี่ยมันไม่ได้
ไม่ต้องให้เปิดไฟก่อน
เข้าไป
หืม
อ๋อถ้ำเนี่ยก็ที่เก๋ว่าถ้ำมืดอ่ะ ต้องเข้าไปข้างใน
ไม่
มัน
เข้าไปเป็นกิโลเลยนะ
มันลึกมันลึกไม่ไปแล้วลูกมันน่ากลัว
อ้าวมันอาจจะมีสัตว์ไม่มันอาจจะมีงูในนั้นก็ได้
มีเพราะว่ามีเป็นงูใหญ่
งูเหลือม
มันมืดมันมืด มันมืดมันต้องมีผู้นำเข้าไป
ปิดปิด ใช่
น้องเอมดูนั่นน่ะ นี่มันมันมีคนเกาะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
คืออะไร
อืม
ปริศนาธรรม
อืม
ทำไมมีคนเกาะเต็มเลย
อ้าวเหรอ
มีธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยคนทั้งโลกอะพ้นจากทุกข์ อืม
ไม่เราสงสัยว่าใครเป็นคนที่เนี่ย เฮ้ยปลาลอยตาย เฮ้ยลอย น้ำลอยตาย
เออมีปลาดุกยักษ์เลยที่นั่น
ดูดิปลาลอยตายเนี่ย
อืม นี่ปลาแรดปลาแรดโผล่หน้ามา
มองไม่เห็นหรอก
ปลาดุกยักษ์ ถ้าเขาเอาปลาดุกไซส์นี่มาย่างขายแม่จะซื้อกินไหมเนี่ย ดูเต่า
ปูเต่ามีปูเต่าด้วยหนู มีปูเต่า
รอเลมีความเชื่อด้วย ว่าถ้าเห็นเต่าที่อ่างตาดเหลือเพียง จะเรียนไม่จบ
มากเลย
ปูยังมีชีวิตแสดงว่าลูกแม่ก็ต้องเรียนจบทุกคน
อืม
จบมหาลัยด้วยนะปู ให้เนมนนได้เรียนจบมหาลัยนะปูนะ ดอกไม้สวยงาม
ถนนไม่ได้พักจะไปลงอิโนกิแลนด์จะลงกับหมูหนุน
ป้าป้าจะไปแวะอยู่กะ
บอกว่าอะไรอ่ะ
ป้าไปป้าว่าแวะนี้แล้วแวะไหนแฮม
อิโนกิมันไงไปแวะกับแวะถ้าบอกแวะกับแวะนะ
อ๋อ แวะ